แข่งขันการกินทุเรียนจะเริ่มใน หนึ่ง สอง สามเริ่มค่ะ แหม กิจกรรมนี้ ดิฉันฟินมาก ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆแต่อย่าหยุดนะคะ ดิฉันไปช่วยด้วยได้ไหมคะคุณคะมีที่นั่งเสริมอีกหนึ่งที่ไหมคะ <laughs> บนเวทีได้เหรอคะ ได้ไหมคะคุณน้ำขอที่นั่งสำหรับพิธีกรเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ <laughs> อยากลงไปแบบว่าจับด้วยจังเลยเนี่ยอุ้ยดิฉันก็เป็นนักกินทุเรียนเหมือนกันนะ เออเอาสิเดี๋ยวปีหน้าปีหน้านะคะใครที่อยากจะแข่งขันปอกทุเรียนและอยากจะเข้าร่วมแข่งขันการกินทุเรียนค่ะคุณแม่คะชะเง้อชะแงะมองมองไม่เห็นใช่ไหมมองไม่เห็นใช่ไหมเอาขึ้นสูงๆอย่างนี้นะโอ้โหอย่างนั้นแหละค่ะเอากล้องได้นะกล้องได้นะเออจะได้แบบแชร์ภาพบรรยากาศกันไปนะคะเขาจะได้รู้ว่าโอ้โหทุเรียน Expo สี่มุมเมืองเนี่ยน่าช็อปกันขนาดไหนนะคะตอนนี้ค่ะ หนึ่งนาทีผ่านไปเหลือเหลือเวลาหนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีผ่านไปแล้วนะคะโอ้โห โอ้โหเหลืออีกสี่นาทีค่ะไวหน่อยค่ะไวหน่อยค่ะอ่ะจริงๆเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าภายในเวลาห้านาที พี่ๆผู้เข้าร่วมแข่งขันการกินทุเรียนเนี่ยไม่สามารถกินได้หมดนะคะเราจะชั่งน้ำหนักจากส่วนที่ กินได้หมดอ่ะส่วนที่วางอยู่ตรงหน้านะคะแล้วก็จะไปวัดกันตรงนั้นอีกที แต่ตอนนี้ค่ะโอ้โหด้านข้างของดิฉันนะคะ สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ ต้องกินให้หมดด้วยนะคะแต่ไม่ต้องกินเม็ดเข้าไปนะจ๊ะผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะคะสิบท่านนะคะ ด้านหน้านับจากซ้ายมือค่ะ ท่านที่หนึ่ง สอง สามและสี่ค่ะ และด้านหลังนะคะ นับจากด้านซ้ายมือของท่านผู้ว่านะคะนับเป็นท่านที่ห้าท่านที่หกท่านที่เจ็ดท่านที่แปดท่านที่เก้าและขวาสุดแถวหลังท่านที่สิบค่ะ สู้ๆค่ะส่งกำลังใจให้ค่ะโอ้โห จากมุมกล้องด้านหน้าค่ะมุมกล้องด้านหน้าค่ะสองนาทีผ่านไปแล้ว เท่าที่ดูด้วยสายตาคนไหนไปไวสุดคะ ห้าใช่ไหมห้ากับหนึ่งใช่ไหมคะหนึ่งกับห้าใช่ไหมคะเออ สู้ๆอ่ะที่เหลือที่เหลือบอกว่าไม่รู้แหละวันนี้ฉันไม่ได้แชมป์ไม่เป็นไรฉันฟินกับทุเรียนข้างหน้าก็พอโอ้ แผนการคุณใช่ไหม แผนการคุณใช่ไหมที่คุณส่งเขาเข้ามาแข่งขันน่ะ ไม่ใช่เหรอโถย โอ้ยรู้สึกแบบว่าอยากฟินมากคือจะบอกว่าตอนนี้นะคะด้านข้างเวทีและดิฉันที่อยู่ด้านข้างผู้เข้าแข่งขันกินทุเรียนนี่นะคะ กลิ่นมันหอมละมุนมากเลยจ้ะแม่คุณคะ ถ้าเกิดว่าเอาไมโครโฟนไปจอดที่ท้องนี่นะคะ ท้องดิฉันร้องแล้วนะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ ทุกทุกสื่อ บอกว่าต่างก็เก็บภาพกันอยู่นะคะพี่คะจัดหนักจัดเต็มตอนนี้ สอง นาทีเกือบ สาม นาทีแล้วนะคะ และสูสีกันอยู่นะคะ โอ้โห มีหันมามองคู่แข่งด้วย ไม่ สามนาทีผ่านไปแล้วค่ะ สองกิโล คุณผู้ชาย คุณผู้ชายแถวด้านหลังนี่คุณยัง
นำแล้วนำแล้ว
คุณยังแพ้คนข้างๆคุณนะฮะ แหมจริงๆดิฉันอยากสัมภาษณ์มากเลย กินทุเรียนมากที่สุดเนี่ย ได้ครั้งละกี่กิโล ด้านด้านหลังนี่หัวเราะดังมากเลย โอ้ย ตอนนี้เร็ว เวลาเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะคะพี่ๆคะทำเวลานิดนึงค่ะทำเวลานิดนึงค่ะ ทุกคนได้สองกิโลเท่ากันนะคะ ที่เราบอกว่าสักห้านาทีของเราค่ะห้านาทีของเราเนี่ยนะคะ เรามีให้ทุกคนได้กินเนี่ยนะคะสองกิโลเท่าเทียมกัน แล้วจะบอกว่าตราชั่งของตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยเขามีการตรวจสอบกัน ตลอดนะคะว่าเป็นตราชั่งที่ได้มาตรฐานดังนั้นแล้วน้ำหนักที่ชั่งเนี่ยเท่ากันทุกคน สองกิโลนี่กี่กรัมคะ <laughs> จะสี่นาทีแล้วนะโอ้ยตอนนี้จะบอกว่าด้านหลังค่ะผู้เข้าแข่งขันหมายเลขห้าค่ะ ตอนนี้ฟาดไปแล้วประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โอ้โหเท่าไหร่อะแปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดโอ้จะหมดแล้วค่ะว้ายโอ้ย เหลือเวลาอีกสี่สิบวินาทีแล้ว สี่สิบวินาที แล้วค่ะสามสิบห้าวินาทีค่ะต้องกินให้หมดทุกคน สามสิบวิ ใครจะเป็นผู้ชนะลำดับที่สอง สามสิบวินาทีแล้วตอนนี้ ยี่สิบวินาทีค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การนับถอยหลังและทุกคนจะต้องยุติการกินทุเรียนนะคะเมื่อดิฉันให้สัญญาณถึงหนึ่งหมดเวลา ระฆังเตรียมนะคะสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม
เดี๋ยวทำอย่างนี้ให้หน่อยนะคะเช็ดเช็ดเช็ด
สอง หนึ่ง สามพันบาทจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีและเชิญผู้